สำหรับใครนะครับที่ต้องการมังกรสวยๆนะครับหรือว่ามังกรอีเวนต์สวยๆมังกรโหดๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านของผมนะครับโดยเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์ไปว่า Pxlz นะครับ Dragon Shop X นะครับ ผมแล้วเข้าไปที่เพจนะครับจะมี มังกรสวยๆให้เลือกมากมายนะครับ
เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะผมชาว Roblox กันอีกครั้งนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ก็เรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure นะครับผมเป็นข่าวดีนะครับผมกับเกมนี้เลยซึ่งไม่ได้อัปเดตมานานมากๆนะครับผมวันนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างจะว้าวและก็พิเศษมากๆนะผมสำหรับแฟนๆเกม Dragon นะผมที่เบื่อกับรูปแบบเกมเดิมๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรอัปเดตมาเพิ่มบ้างนะฮะแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆเนี่ยกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของผมด้วยนะผมหากใครยังไม่ได้กดนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยฮะอัปเดตในเกมนะผมวันนี้เนี่ยที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นระบบ UI ใหม่นะครับผมแล้วก็เป็น map ใหม่ที่ชื่อว่า The Under City นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราเข้าเกมมาเนี่ยก็จะเป็น log update นะผมให้เราได้อ่านกันนะผมอย่างแรกก็คือ The new user interface is here ก็ประมาณแบบinterface ใหม่อะไรพวกนี้นะผมใครที่ต้องการจะอ่านก็เข้ามาในเกมแล้วมันจะมีขึ้นให้ทุกคนเลยนะฮะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ไปดูของจริงกันเลยดีกว่ากด play ไปได้เลยฮะ โอเคครับผมเข้ามาใน map ก็เรียบร้อยแล้วนะผมเข้ามาเนี่ยเห็นความแตกต่างจากเดิมไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมดูพวกหน้าต่าง UI นะเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยจริงๆนะเพื่อนมันแทบจะไม่ใช่เกม Roblox แล้วนะตอนนี้เหมือนจะเป็นเกมออนไลน์เกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ตัว interface นี่คือเขาปรับแต่งใหม่หมดเลยนะเพื่อนๆอย่างเช่นตัวเหรียญเนี่ยเห็นไหมขวาบนก็คือแบบปรับแต่งสวยงามยิ่งขึ้นเยอะเลยนะนี่นะกดได้นะผมจะมี game pass ได้ซื้อนะผมมี boost นะฮะก็จะมีจำนวนเหรียญให้ซื้อด้วยนะครับมานี่นะแล้วก็ตรงตั้งค่านี่เรากดตรงนี้ได้เลยนะผมจะมีการเปิดปิดเพลงนั่นเองนะฮะนี่นะเอฟเฟกนะปิดได้หมดนะครับผมตรง ตัว request ต่างๆนะก็สามารถปิดเปิดได้ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็การใช้ emote นะผมกดที่3จุดด้านขวานะผมนี่นะฮะ นี่ก็สามารถกดใช้ emote ที่เรามีได้เช่นกันนะฮะนี่ทำออกมาได้ว้าวมากครับเพื่อนๆก็คือแบบแทบจะไม่ใช่เกม Roblox แล้วนะ UI นี่แบบสวยมากนะฮะโอเคแล้วก็ที่ Dragon นะผมสามารถกดเข้าไปได้นะด้านขวานี่ก็จะเป็น มังกรที่เรามีนั่นเองนะฮะดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพื่อนๆก็คือแบบอันเก่านี่คือจะลายๆตานิดหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือแบบเขาทำมาแบบดีมากนะเวลาเรากดเลือกมังกรเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีเป็น ข้อมูลมังกรด้วย Hunger เนี่ยค่าความหิวนะนี่เป็น Age หรือว่าอายุของมังกรนะผมนี่ก็คือ EXP แล้วก็จำนวนเลือดนะแล้วก็จะมีสีบอกด้วยนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องกดที่ stat เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะก็คือไม่มีแล้วนะครับส่วนเรื่อง stat ก็กดนี่นะฮะตรง ลูกศรนี่นะครับผมก็จะมี stat ขึ้นนะครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วก็มีเพศมีเลเวลนะตรงนี้นะผมจะมีการบอกด้วยนะว่ามังกรเนี่ยผสมพันธุ์ได้หรือเปล่านะอย่างที่ผมมีนี่ก็คือเป็นรูปนาฬิกาทรายก็คือผสมพันธุ์ไม่ได้หรือว่า cooldown อยู่ประมาณนี้นะมังกรอีเวนต์เนี่ยคือมันจะผสมพันธุ์ไม่ได้ทุกตัวก็มันจะขึ้นเป็นรูปนาฬิกาทรายปกตินะครับเพื่อนๆส่วนตัวที่ผสมพันธุ์ได้เนี่ยก็จะไม่มีรูปนาฬิกาทรายขึ้นด้านหน้านะครับซึ่งไม่มีตัวที่พร้อมผสมพันธุ์เลยนะการเรียกมังกรก็คือกดที่ EQ ตรงนี้นะผมเป็นรูป อานหรือว่าที่ขี่นั่นเองนะกดไปปุ๊บจะเป็นการเรียกมังกรออกมานะเพื่อนๆเห็นไหมส่วนใครจะเก็บมังกรก็กด unequip อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นการเก็บมังกรนะครับผมแล้วก็ feed ก็คือการให้อาหารนะครับนี่ก็จะมีค่าอาหารของมังกรเราด้วยตรงนี้นะครับนะประมาณนี้ก็จะมีบอกด้วยว่าอาหารตัวนี้ก็คือเพิ่มจำนวนอาหารกี่อันนะฮะอย่างแอปเปิลก็คือจะเพิ่มทีละ1นั่นเองนะฮะนี่ juniper berry ก็คือเพิ่มทีละ18 หมวดนะฮะ food ก็จะเป็นอาหารในการเพิ่มค่าความหิวนะครับ healing ก็จะคือการชุบชีวิตนั่นเองนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะ Resource อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับประมาณนี้ แล้วก็ Potion ก็จะเป็นน้ำยาต่างๆนะครับโอเคประมาณนี้นะ ส่วนการ breed ก็คือการผสมพันธุ์นั่นเอง ซึ่งมังกรที่ผมมีมันไม่สามารถผสมพันธุ์ได้นะ มันก็จะไม่มีสีแบบนี้นะครับผม ส่วนการ Customize ก็คือเราต้องเรียกมังกรออกมาก่อนนะ นี่พอเราเรียกออกมาเนี่ยก็กด Customize ได้นะผมจะเป็นการแต่งตัวมังกรนั่นเองนะ ก็จะเป็น UI ใหม่ด้วยนะครับ นี่สามารถหมุนมังกรได้นะครับ ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ดูฮะ เห็นไหม เท่มากนะครับผม จะถอดก็กดตรงนี้นะ ตรงกลางจอนะผมกดกากบาทออกนะครับผม นี่เห็นไหมกดใส่ก็สามารถกดได้เลยนะครับ แล้วกดกากบาทออกตรงนี้ได้นะ แล้วก็ดูที่มังกรเราเห็นไหมมันก็จะแต่งตัวเรียบร้อย ถือว่าเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีนะ ต้องขอชื่นชมจริงๆเลยครับทีมงานเกมคือแบบพัฒนาได้ดีมากๆนะครับผมโอเค ส่วนใครจะลบมังกรก็กดที่ถังขยะตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถลบมังกรได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจำนวนstorage หรือว่าจำนวนพื้นที่ในการเก็บมังกรของเรานะ สามารถกดอัพได้ตรงนี้นะครับผม สามารถกดอัพได้นะฮะ โอเคประมาณนี้นะผมในMy Dragon ประมาณนี้นะ และตรงนี้ก็จะเป็น mission นะผม การทำภารกิจต่างๆ อันนี้เป็น Daily Mission ก็คือภารกิจประจำวันนะฮะ อันนี้ก็เป็นภารกิจประจำสัปดาห์นั่นเอง season ก็เหมือนน่าจะเป็น Battle Pass นะผมเหมือนใครที่เคยเล่น ROV หรือว่าเกมอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นระบบประมาณนั้นนะเพื่อนๆ ต้องรอติดตามนะผม ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มานะ เดี๋ยวต้องรอเขาอัปเดต ค่อนข้างจะมั่นใจว่าน่าจะเป็น Battle Pass นะผมตรงนี้ก็จะมีพวกของ Limited อะไรมากมายนะ รอติดตามได้นะเพื่อนๆ ตรงนี้น่าสนใจมากนะฮะโอเคประมาณนี้ส่วนตรง Novice เนี่ยยังไม่เปิดให้กดนะครับผม น่าจะเป็นเรื่องของระบบฉายาอะไรพวกนี้นะ เกียรติยศอะไรพวกนี้เราต้องติดตามอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคมาที่หมวดถัดไปก็คือ Inventory หรือว่ากระเป๋าของเรานั่นเองนะครับผม ก็ปรับใหม่เหมือนกันนะฮะ มี Food Healing Resource Egg Accessory Cosmetic นะครับผม แล้วก็จะเป็น Potion หรือว่าน้ำยานะ ก็หมวดเดิมนะเพื่อนๆ แต่ว่าคือจะเปลี่ยน face หรือว่าตัวหน้าตานะครับผมนี่นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ สามารถกดซื้อ game pass ได้นะครับผม ถ้าใครน้ำยาใครเต็มนะ มันจะบอกอยู่ตรงนี้นะว่าเรามีจำนวนเท่าไหร่ก็คือช่องตรงนี้นะผม เราสามารถเก็บได้สูงสุดเท่าไหร่นะผมก็จะบอกตรงนี้นะครับผม น้ำยาแต่ละอันเนี่ยค่าการเก็บเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 100 ทั้งหมดนะครับผม ไปที่หมวดถัดไปก็จะเป็นโซเชียลนะผม หรือว่าเราสามารถกด tab ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้นะผมก็จะมี player คือผู้เล่นที่อยู่ใน world ตอนนี้ที่เราอยู่นะ สามารถกดจุด 3 จุดนะ จะเป็นการ trade หรือว่าเชิญเข้าร่วมปาร์ตี้นะผม หรือว่าขอผสมพันธุ์ แล้วก็ friend ก็คือ เพื่อนที่เรามีนะผมตรงนี้นะครับปาร์ตี้นี่ก็จะคือเป็นระบบปาร์ตี้ที่เหมือนเดิมนะฮะก็สามารถกด create party แล้วก็เชิญเพื่อนๆเข้ามาได้นะผมหรือว่าเชิญผู้เล่นในเนี่ยด้วยการกด invite ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถกด disband เพื่อเป็นการยุบปาร์ตี้นะครับ แล้วก็กดเมนูนะตรงนี้นะฮะจะมี give code นั่นก็คือการกรอกโค้ดนั่นเองนะ สามารถเอาโค้ดได้จากTwitter นะ ก็ Premium Shop นะตรงนี้จะเป็นการขายของนั่นเอง โดยใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แล้วก็ Title ตรงนี้จะเป็นระบบฉายานะ ก็สามารถมากด EQ กันได้นะ นี่ใครชอบฉายาอันไหนสีอันไหนก็สามารถกด EQ ตรงนี้ได้นะครับ update log ตรงนี้ก็จะเป็น log การอัปเดตล่าสุดนั่นเองนะ ตรงนี้ก็สามารถมาอ่านได้นะว่าเวลามีอัปเดตอะไรเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็สามารถมาอ่านได้ที่ตรงนี้เลยนะฮะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น setting นะผมก็คือที่เรา setting กันมุมขวานะก็คืออันเดียวกันนะครับผมประมาณนี้นะคร่าวๆนะฮะส่วนใครที่อยากรู้ก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดใน update log ได้นะครับผมและอีกหนึ่งสิ่งที่เกมเขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น World ใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่ World Portal นะตรงนี้นี่เห็นไหม UI ในการ warp เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับผมนี่เห็นไหมอย่างเนี่ย map Origin เนี่ยก็คือ map ดั้งเดิมหรือว่า map ทั่วไปเนี่ยก็จะมีบอกด้วยว่าใน World นี้เนี่ยเราสามารถรับมังกรอะไรได้บ้างนะมีมังกรอะไรอยู่บ้างนะครับผมนี่อย่าง Grassland เห็นไหมจะมีมังกร 2 ตัวนะผมแล้วก็ Jungle เนี่ยก็จะมี 2 ตัวเห็นไหมเขามีบอกด้วยนะผมว่ามีมังกรอะไรเกิดบ้างนะตรงนี้ ซึ่งเป็นระบบที่ดีมากๆนะผมผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้รู้ว่า มีมังกรตัวไหนอยู่ใน world ไหนบ้างนะฮะถือว่าเป็นระบบที่ดีนะครับผมแล้วก็สังเกตได้ว่าจะไม่มี map ประมูลแล้วก็ map Accessory แล้วนะฮะตรงนี้ซึ่ง map ประมูลและ Accessory เนี่ยเขามารวมกันนะผมรวมทุกอย่างเนี่ยมาอยู่ใน Under City นะผมเป็นเมืองรวมนะทุกอย่างเลยก็คือจะอยู่ที่นี่หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผม map ใหม่นะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน The Under City กันแล้วนะผมตรงนี้ก็จะเป็น World Portal ก็สามารถวาร์ปกลับไปโลกต่างๆได้นะครับผมเราเดินมาที่ข้างหน้านะ ตรงนี้เป็น Dragon INN นะผม World Teleporter เห็นไหมมันตามป้ายเลยนะฮะ ถ้าไปทางนี้ก็เป็น Item Store นะ เดี๋ยวเราไปดูทาง Item Store แล้วกันนะ Item Store เนี่ยก็จะเป็นร้านขายน้ำยาต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ดูป้ายได้ฮะ ตรงนี้เป็น Origin World ก็คือประตูวาร์ปกลับ World เก่านั่นเองนะโอเคตรงนี้เป็น Store เดี๋ยวเราเข้าไปดู ตรงนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆนะเพื่อนๆ เพราะว่า map มันค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะฮะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูกันเองมากกว่านะ เพราะว่า World เขาทำออกมาได้สวยมากนะ ต้องยอมรับจริงๆนะฮะGeneral Store นะ ก็จะมีร้าน ขายของทั่วไปนะ เพราะว่าหน้าต่างเกมเนี่ยมันจะไม่มี store ให้เราซื้อของแบบสามารถกดหน้าต่างได้เลยเห็นไหม เราต้องมาซื้อที่ World นี้หรือว่าตามร้านค้าใน map เท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะ ให้เพื่อนๆแบบได้ขี่มังกรไปร้านค้าอะไรพวกนี้ไม่ต้องแบบไม่สามารถกดเหมือนเดิมได้แล้วนะฮะนี่ก็คือ food ก็คือเป็นอาหารทั่วไปนะ ตอนนี้เราอยู่ในหมวด buy นะ ก็เป็นการซื้อนั่นเอง ส่วนใครที่ต้องการขายนะ ก็ให้กดที่ปุ่ม sell ตรงนี้นะครับผม มันก็จะโชว์ทุกอย่างเลยนะ แล้วมันจะบอกว่าเรามีจำนวนเท่าไหร่นะ อย่างเนี่ยเห็นไหม Juniper Berry ผมมี 204 นะฮะ อย่างอื่นที่เราไม่มีเนี่ยมันก็จะเป็นจำนวน0เห็นไหมฮะ โอเค ถ้าต้องการซื้อกดกลับที่ buy นะ ก็โหมด healing ก็คือน้ำยา ในการชุบชีวิตมังกรต่างๆนะฮะ resource นะก็จะเป็น ไอเทมในการใช้ในการ craft ของแต่งบ้านหรือว่าอุปกรณ์อะไรทั่วไปนะประมาณนี้ egg ก็จะเป็นโหมดไข่เหมือนเดิมนะแล้วก็ potion ก็เป็นน้ำยานั่นเองก็ cooldown ในการ reset shop เหมือนเดิมนะประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะอันนี้ยังไม่แน่ใจนะเพื่อนแต่ว่ามัน reset เหมือนเดิมนะมันจะสุ่มมานั่นเองโอเคประมาณนี้กับ store นะครับมาดูแค่นี้แล้วกันนะเพื่อนๆมันมีอีกค่อนข้างเยอะก็จะมีถ้ำสำหรับตกปลาด้วยนะแล้วก็จะมีแบบร้านค้า สำหรับผู้เล่นด้วยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันโอเคร้านมันค่อนข้างเยอะจริงๆนะเพื่อนๆแบบแล้วก็มันค่อนข้างที่จะใหญ่อยากให้เพื่อนๆมาดูเองมากกว่านะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Player Market แล้วกันนะเป็นโซนสำหรับการลงขายของนะทางเกมเขาเพิ่มเข้ามาแล้วนะเราสามารถฟาร์มของหรือว่าซื้อน้ำยาเนี่ยมาขายต่อผู้เล่นได้นะเราไปดูกันนะนี่ Accessory World เห็นไหมโซน Accessory World ย้ายมาอยู่ในนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเราจะยังไม่ไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Player Market World ก่อนตรงนี้นะเราสามารถเอาของมาขายได้นะหรือว่ามาซื้อของจากผู้เล่นคนอื่นได้ที่นี่เลยนะเราสามารถพิมพ์ keyword ได้ด้วยนะอย่างไอเทมมันค่อนข้างจะเยอะอย่างเราต้องการซื้อ Apple อย่างเงี้ยเราสามารถพิมพ์คำว่า Apple ตรงนี้ได้นะแล้วเกมมันจะค้นหาให้เราอัตโนมัติเลยนะส่วนถ้าเราต้องการจะลงขายไอเทมเนี่ยที่เรามีแล้วก็กดไปที่ My Sale นะตรงนี้แล้วก็ Create New ตรงนี้นะเพื่อนๆก็สามารถเลือกไอเทมที่เราต้องการจะลงขายได้นะก็จะลงขายได้แค่ Food Healing Resource แล้วก็ Potion เท่านั้นนะครับไม่สามารถลงขายไข่หรือว่า Accessory ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวลอง test อย่างเช่นเราต้องการจะขาย Apple แล้วกันนะแล้วก็กดที่ Apple นะแล้วเราก็ตรงนี้จะเป็น Sale Price ใช่ไหมก็ให้เราใส่ราคาที่ต้องการจะขายนะฮะอย่างผมต้องการจะขาย 10 บาทแล้วกันนะแล้วก็จำนวนที่ต้องการจะขายนะฮะต้องการขาย 1 ลูกนะ1ลูก 10 บาทนะมันจะขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็รอคนมาซื้อนั่นเองถ้าเราต้องการยกเลิกเนี่ยกด cancel ได้นะครับตรงนี้แล้วก็จะมีจำนวนจำกัดก็คือเราสามารถลงขายไอเทมได้ 5 อย่างเท่านั้นนะครับผมซึ่งก็ต้องรอคนซื้อไปนะถ้ามันเต็มหรือว่ากด cancel ก็ได้มันก็จะเหลือศูนย์ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเป็นระบบที่เจ๋งมากๆฮะทางเกมทำออกมาได้ดีมากส่วนเรื่องการประมูลมังกรนะก็จะอยู่ใน map นี้ด้วยนะให้เราเดินมาตรงเดินลงมาตรงกลาง map นะเห็นไหมตรงนี้จะเป็นลานประมูลมังกรนั่นเองนะแล้วก็ลืมบอกไปตอนที่เราขี่มังกรนะมันจะมีบอกด้วยตรงนี้นะว่าคลิกซ้ายนะเป็นการกัดนั่นเองนะแล้วก็กด F เป็นการพ่นไฟนะ Q เป็นการบินหรือว่ายกเลิกการบินนะแล้วกด Shift เป็นการวิ่งเร็วเห็นไหมทางเกมมีบอกเลยนะนี่หรือว่าเราสามารถกดปุ่มได้ด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมถ้าใครที่เล่นในมือถือเนี่ยก็สามารถกดปุ่มได้กดแตะตรงนี้ได้เลยนะกัดก็กดตรงนี้ได้เลยนะกด Shift วิ่งกดค้างเห็นไหมครับสะดวกมากนะแล้วก็มีหลอด EXP ขึ้นด้านล่างด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการเก็บเวลโอเคเดี๋ยวเราเก็บมังกรกันก่อนนะแล้วก็การประมูลมังกรนะเพื่อนๆมังกรที่เขาลงประมูลเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะเวลามีคนลงประมูลแล้วก็รายละเอียดของมังกรเนี่ยมันจะขึ้นทางด้านนี้นะครับตรงนี้ก็คือระบบคิวนะก็คือการคิวการลงมังกรนั่นเองนะส่วนตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดในการลงประมูลนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น log การประมูลก็คือมีใครเคยขายอะไรในลานประมูลบ้างมันก็จะขึ้นอยู่นี่มีคนลงซินทอสมาพอดีนะนี่เห็นไหม start bid ก็คือราคา เริ่มนะ อันนี้ก็คือขั้นต่ำในการที่เราต้อง bid ต่อไปนะ แล้วก็ auto buy ก็คือราคาแบบซื้อนะเดี๋ยวผมจะ buy ให้ดูแล้วกันเราสามารถกด auto buy ตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเรามีเงินนะฮะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะประมูลเนี่ย ก็ให้เรานะกดใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะประมูลลงในนี้นะ เริ่ม start bid อันนี้ก็คือขั้นต่ำที่เราต้อง bid นะ อย่างถ้าเราต้องการจะ bid นะแล้วก็ให้ใส่ตรงนี้นะ เห็นไหม แล้วกดที่ bid นะครับตรงนี้ มันก็จะเป็นการใส่ราคาในการประมูลนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ส่วนถ้าเราอยากที่จะ ลงขายมังกรเนี่ย ก็กดนี่นะด้านบนเห็นไหม นี้ปุ๊บ กดไปที่ sell นะฮะ แล้วก็เลือกมังกรที่เราต้องการที่จะลงประมูลนั่นเองนะครับเพื่อนๆ สมมุติว่าผมต้องการลงตัวนี้นะ ก็ start bid ก็คือราคาเริ่มนั่นเอง อย่างผมต้องการที่จะลงราคา 15,000ผมลืมบอกไป มันต้องราคาที่เราลงขายเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าตรงนี้นะเพื่อนๆ อย่างถ้าผมจะลงขาย 9,000เนี่ยมันไม่ได้นะ เราต้องลงอย่างต่ำก็คือ 10,000 นั่นเองที่เกมเขาตั้งไว้นะ ส่วน auto buy เนี่ยก็คือเราต้องการให้มีการซื้อขาดไหม ถ้าผมใส่ไป 15,000อย่างเงี้ย ก็คือคนสามารถกดที่ buy ปุ๊บก็คือเราก็จะได้เงิน 15,000 ทันทีนะ มันก็จะเป็นการซื้อขาดนั่นเองนะ ถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยก็กดที่ off ตรงนี้นะ มันก็จะยกเลิกจำนวนออกนะผม ราคาในการประมูลขั้นต่ำนะ ครั้งละเท่าไหร่นะ 1K ก็คือ 1,000 นะ 2K ก็คือ 2,000 ถ้าเราพร้อมที่จะลงประมูลเนี่ยก็กดที่ auction ได้เลยครับเป็นการลงประมูลทันทีนะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าเก่าเยอะเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆคร่าวๆสำหรับที่เขาอัปเดตเข้ามาแล้วก็ระบบต่างๆนะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วกันนะ ในส่วนของร้านค้า accessory หรือว่าระบบต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกแล้วกัน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องผมนะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆลองเข้ามาดูนะ ตอนนี้เขาอัปเดตเข้ามาแบบสุดยอดมากๆนะ อัปเดตนี้ต้องยอมจริงๆฮะคือแบบทำออกมาได้ดีครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วกันนะ ก็ลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ